สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นแกงกะหรี่หมูนะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อหมูนะคะ หั่นสไลด์บางๆนะคะ แล้วก็ให้เขาใหญ่นิดนึง เพราะว่าเขาบางนะคะ เนี่ย ก็จะมีนี่แหละค่ะ นี่เครื่องแกงแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะ เป็นก้อนๆมาแบบเนี้ย ก็จะมีหอมหัวใหญ่ แครอท แล้วก็มันฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันพืชเอาไว้ผัดนะคะ มีน้ำตาล แล้วก็มีเกลือเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ เราจะมาผัดกระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมแล้วนะคะ เราก็จะเอาหอมหัวใหญ่ลงไปผัดเลยนะคะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้หอมแล้วนะคะ ก็จะเอาหมูลงไปผัดเลยเราจะผัดให้หมูเขาเปลี่ยนสีนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาแครอทกับมันฝรั่งนี่ลงไปผัดด้วยเลยนะคะ เราก็จะผัดให้หอมหัวใหญ่แครอทแล้วก็มันฝรั่งเขานิ่มนะคะ เรายังไม่เติมน้ำนะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ในนี้น้ำเขาก็จะออกนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเลยนะคะ พอหอมหัวใหญ่แล้วก็ มันฝรั่งเขาเริ่มนิ่มนะคะ เติมน้ำตามที่เราต้องการนะคะ ก็คือให้ท่วมนะคะ เพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวพวกแครอทแล้วก็มันฝรั่ง นี่นะคะ จะเป็นน้ำพริกแกง กะหรี่ญี่ปุ่นนะ นี่จะมีอยู่หกก้อน แกงเยอะนะ เดี๋ยวพี่หอมจะใส่หมดเลย นี่นะคะ เขาก็จะเริ่มละลาย พอใส่เครื่องแกงของญี่ปุ่นเขาลงไปนะคะ น้ำเขาจะเปลี่ยนสีเลยนะ คนดูนะคะว่าเขาละลายหมดหรือยัง ตอนนี้พี่หอมว่าน้ำน้อยนะ เดี๋ยวพี่หอมจะเติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะเคี่ยวให้เขา อ่านิ่มนะ แล้วก็ เอาไว้ ราดข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปประมาณสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าค่ะ เคี่ยวมานานแล้วนะคะ เนี่ยต้องคนก้นเป็นระยะ เดี๋ยวเขาจะติดก้นหม้อนะคะ จากนั้นเรามาชิมกันค่ะ ชิมเพื่อปรุงรสนะคะ นี่เป็นน้ำตาลนะ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา ปรุงรสตามชอบใจนะคะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงเอา แต่แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนี่เขาไม่เผ็ดนะคะ ไม่มีพริก แล้วก็เคี่ยวมานานแล้วนะคะ จนทุกอย่างเขา นิ่มเขาเปื่อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ พี่หอมปิดไฟแล้วนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นใส่หมูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ